สวัสดีครับ ผม โจ ผีแดง Family นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดเรื่องของ โดมินิก ไคเวิร์ตเลวินอ่า จริงๆแล้วกองหน้าตัวนี้เมื่อสักห้าปีที่แล้วเนี่ย สี่ห้าปีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะ อันตราย ในพรีเมียร์ลีก โดมินิก ไคเวิร์ตเลวิน ค่อนข้างอันตราย เหมือนอังกฤษโบราณครับ มีความสูงใหญ่ แรงปะทะดี ลูกโหม่งค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพ อ่า แต่ณปัจจุบัน ต้องบอกผู้ชมแบบนี้ว่า เจ็บบ่อย เจ็บบ่อยบ่อยมากๆ แต่ จุดต่างตรงที่ว่า นอกจากความเจ็บ โดมินิก คัลเวิร์ต-เลวิน มีความคมครับ อืม ผมกล้าพูดเลย ตัวเนี้ยผู้ชมที่ชอบฟุตบอลเหมือนผม จะรู้เลยว่ากองหน้าเอเวอร์ตันตัวเนี้ย มีความคม ประมาณหนึ่ง ไม่ได้คมที่สุดแต่ประมาณหนึ่งว่า มีโอกาส สองสาม ครั้งเปลี่ยนเป็นหนึ่ง ประตูได้อ่าและณปัจจุบัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นเต็งหนึ่งครับเซ็นฟรี เป็นเต็งหนึ่งครับเซ็นฟรีนี่ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ผมถามแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนว่า ถ้าเซ็นฟรีเสียค่าเหนื่อย คุณชอบกันไหม คุณชอบไหม อ่าผมถามแบบนี้ดีกว่าว่า ให้คุณเลือกเลย ขอยกอย่างนิดนึงนะครับ ระหว่าง โจชัวเซิร์กซี่กับลามุสฮอยลุนกับ โดมินิก ไคเวิร์ตเลวิน สามตัวเนี้ยที่เราจะให้เป็นกองหน้าตัวเป้า แล้วคอยผลิตสกอร์ให้เรา ระหว่างสามตัวเนี้ย คุณชอบใคร อ่า แต่ถ้าส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมเลย โดมินิก คัลเวิร์ตเลวินผมชอบนะ ผมชอบเลย แต่ถ้าให้เลือกณปัจจุบัน เทคนิค แพรวพราวกว่า แล้วมีส่วนร่วมเกมมากกว่า ผมให้ เจอชัวเซิร์กซี่ ดีกว่าครับ อืม ดีกว่า ผมมอง องค์ประกอบของทีม เกมฟุตบอลครับ เราไม่จำเป็นต้องกองหน้ายิงประตู ถูกไหมครับอ่า กองหน้า ต้องยิงประตูได้แต่ไม่ต้องใช่ทุกเกม แต่ คุณทำยังไงก็แล้วแต่ที่ให้ ทีมของเรา มีประตูมีสกอร์ เกมขึ้นนำและเป็นผู้ชนะ ผมมองว่า โดมินิก คัลเวิร์ต-เลวิน ลามุดฮอยลุน เจอซัวเชิร์กซี ผมมองเลย เซิร์กซีดีสุดครับ เซิร์กซีดีสุด ไม่ใช่ตัวพิงตัวบังแต่เป็นตัวเชื่อมณ เวลานี้เรามีแค่มาธิวคุนย่าตัวเดียว แต่ถ้าในอนาคตเรามี ไบอันเอเมโม ซึ่ง บวกกับเจชัวเซิร์กซีเกรดบอลพอกันครับ แต่ความ ชัวร์ ต้องบอกว่าสองตัวใหม่จะดีกว่า แต่วิสัยทัศน์ในการเล่นฟุตบอล ถือว่าทันกันครับถือว่าทันกัน แล้วสามตัวนี้ สามารถสลับตำแหน่งกันได้ ซ้ายบ้างขวาบ้างกลางบ้าง ท้ายสุดแล้วอ่ะผลประโยชน์ตรงนี้ ระบบทีมครับ ดูดีกว่า ดูดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าจะเอาคัลเวิร์ต-เลวิน มา นั่งบ้าง เจ็บบ้างป่วยบ้าง ยิงได้บ้างไม่ได้บ้าง บทบังรัศมีครับ บทบังรัศมี ผมมองว่าถ้าเอาโดมินิก คัลเวิร์ต-เลวิน เอาวลาโฮวิช ซาวิชดีกว่าครับ ดีกว่าแน่นอนดีกว่าแน่นอนครับ เพราะว่า โดมินิก คัลเวิร์ต-เลวินผมมองว่า ช่วงหลังสี่ฤดูกาลเกือบร้อยนัดครับยิงไม่กี่ประตู ยิงไม่กี่ประตูเลย แต่วลาโฮวิชซาวิช มีแน่ๆฤดูกาลละสิบประตู อ่าแล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวผม ถ้าระหว่างสองคนนี้ ผมไม่เลือก <laughs> ผมไม่เลือก ผมเอาใครรู้ป่ะครับ ผมเอากองหน้าลิว อ่า ทุกคนนึกชื่อออกไหม ถ้าใครนึกออกอ่ะ ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ผมเอากองหน้าลิว อ่า ชื่ออะไรนะ โจนาธานเดวิด ตัวนี้ครับ เล่นได้หมดครับ หน้าซ้ายหน้าขวากองหน้า ตัวเนี้ยผมมองว่า ค่อนข้างมีประโยชน์ ผมไม่ใช่ พูดคำว่าตอบโจทย์นะ ผมใช้คำว่าค่อนข้างมีประโยชน์ครับ โจนาธานเดวิด อายุอานาม ยี่สิบห้า ปีครับ ตอบได้ ไม่ดีที่สุด แต่ต้องมี ไม่ได้ดีที่สุด แต่ต้องมี โอเคปะทุกคน เพราะว่า ระบบทะลุทะลวง หน้า เป้าก็ได้ ซ้ายขวาได้ สลับกันสามตัวครับ มาดิวคุนย่า ไบอันเอ็มเบโม โจนาธานเดวิด สลับกันสวยๆเลย สามตำแหน่งสลับกันเลย เรามองถึงเกมลุกไงครับ เรามองถึงเกมลุกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น กว่าฤดูกาลที่แล้ว อันเนี้ย เราเห็นได้ชัดแน่นอน คุณจะเอาตัวไหนมาเปรียบครับ กองหน้าแมนยูณปัจจุบัน รามุสฮอยลุน เจอชัวเซิร์กซี อ่า ผมพูดแบบนี้ดีกว่าว่า คุณดูเลย ถ้าตัวผม ผมแฟนแมนยูมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ หนึ่งเก้าเก้าหก ประมาณหนึ่งครับ ให้ผมเลือกอ่ะ เอมโม ไม่ถนัดหน้าเป้า แต่เล่นแล้ว มีประสิทธิภาพในแนวรุก มีส่วนร่วมกับเกม ผมเอา และเอาโจนาธานเดวิด ซึ่งตำแหน่งค่อนข้างถนัด เบอร์สิบฝั่งขวา หรือปีกขวาก็ได้ มีประโยชน์กว่าครับ มีประโยชน์กว่า ซ้ายคุณย่า ขวาโจนาธานเดวิด หน้าเป้าเอมเบโม แล้วสลับกัน เราเล่นแบบสลับกันเลย สามตัวหมุนไปหมุนมา สามตัวหมุนไปหมุนมา ดี ผมมองว่าดีเลย ผมมองว่า ผลประโยชน์นะครับ ผลประโยชน์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับ ค่อนข้างสูง อ่า ท้ายสุดแล้วอ่ะ มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีแนวโน้มจะเอาอีก สามถึงสี่ ดีล ผมมองว่า เป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับ อ่าท้ายสุดแล้ว กราบขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆแฟนช่องทุกคนนะครับ ฝากติดตามช่อง ผีแดง Family นะครับ <laughs> ขอโทษทีนะครับ หายไปสามวันพอดีติดธุระ เดี๋ยวต่อไปจะมาตลอดเลยครับ ท้ายสุดแล้ว ขอบอกว่า สู้ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู้ได้ ในระดับหนึ่งณตอนนี้ที่ผมมองนะ ได้ตัวดีๆตัวครบๆ ไปต่อได้ครับ ไปต่อได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกๆคน